ดาวประดับใจ ร้อนมากอยากให้ฝนตกมากเลยเนี่ย สงขลาลมเย็นสบายโอ้โหอิจฉาจังเลยพี่หนูใหญ่ ใครเพิ่งตื่นนะ พี่น้องเพิ่งตื่น
เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่น แต่ใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญหม่นหมอง ค่ำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้าง แต่คืนนี้เปลี่ยวเปลี่ยวอ้างว้างระทมอ่อนใจ สุดเหงา ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงคืน ยามแสนชื่นไม่หาย อยากจะหา รักได้แทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มองดวงดาวริบรี ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ สุดเหงา ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงคืน ยามแสนชื่นไม่หาย อยากจะหา รักได้แทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มองดวงดาวริบหรี่ ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา ชุบชีวิตใหม่
เออร้องยากร้องยาก นะกับซูบารุนะครับผมก็หรือว่าชื่อไทยก็คือดาวประดับใจนะครับจากคุณดอนสอนระเบียบนะครับ พี่เกาบอกว่าอยากมาฟังที่ร้านบ้างจังมาได้เลยนะครับยินดีนะครับก็ช่วงนี้คงจะเป็นวันเสาร์นี้นะฮะที่จะได้ร้องที่ร้านนะครับแล้วก็น่าจะศุกร์หน้าเสาร์หน้าด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะแจ้งทางเพจอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าวันไหนบ้างนะฮะ